ก็กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวเกมเมอร์นะครับวันนี้ก็จะกลับพบกับผมโต๊ดเกมเมอร์นะฮะวันนี้ก็จะมาเล่น Minecraft agar.io นะฮะวันนี้ก็มาพบกับอีกคนนึงนะฮะแขกรับเชิญนะฮะ เฮ้ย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 
และ
เฮ้ย อะไรวะ
อะไรวะ
คนเดียวครับวันนี้เราจะมาเล่นเกมอะไรครับ อีกครั้งนะอีกครั้งหนึ่งอีกครั้งหนึ่ง
มาครับ
Minecraft นะครับ
เซิร์ฟเวอร์ MC4 นะครับ
ไซเบอร์บุ๊ก
มินิเกมเอกา
น่าโอเคเอ้ยเอ้ยเอ้ย เมื่อกี้โคตรควายอ่ะมันใช้โปรแล้วมันหลุดไปเลยอะเฮีย มันเกือบกินกูได้หมดแล้วเมื่อกี้
อ๋อ คือมันโดนเตะออกใช่ไหม
โหเกือบตายเมื่อกี้ตัวเดียว อันนี้ฮะเราตอนแรกเราประมาณ 8,000 นะฮะตอนนี้ก็โดนนะฮะเพราะกูเสียเวลาเปิดกล้องฮะ
อ๋ออ๋อเฮ้ยฟัก
คุณเดียวครับอยู่นะครับ
ไม่รู้ครับ
อ้าวตัวเองรู้ตัวเองครับ
ใช่ไหม
ฉลาดเลยครับเอ้ยเอ้ยเจอใครแบบ เอาอีกแล้วสินะ
วิ่ง
เอ้ยเอ้ยกูเจอเสียงภูเว้ยเจอเพื่อนกัน เจอรักกันคนเดียวจึ๊บแดกแม่งไงไอ้เหี้ยเสียงภูเนี่ย มึงเป็นใคร
เก็บ
โปรนี้ผมก็ขายต่อนะฮะโปรนี้ผมขายต่อ50 ทุนนะฮะโปรนี้
คุณโต๊ด
ครับ
ตอนนี้คุณสีอะไร
สีชมพูโปรนี้ใครอยากได้ติดต่อแอดไกหน้ามานะครับดีมากครับดีมาก
เหมือนเดิมนะ ผมสีฟ้า
โอเคครับ
นั่นไง
ไหนวะ
คุณโต๊ด
เจอแล้ว เฮ้ยท่านหญิงข้าแฟนของข้า ต้อง
พอ
ทำไมไกลๆหน่อย มึงเฮ้ยเหี้ยสวยแล้วไง
เฮ้ยเฮ้ยโต๊ด
มีคนติดอันดับเลยเว้ยสวยแล้ว คนไหนครับ
แล้วมันหายไปไหนอ่ะ
บอกมาครับคนไหน อ้าว ก็
เอาเดี๋ยววะ
เฮ้ยกูเจอแล้ว
นี่ แคโมจิอ่ะ
กูเจออันดับ
คุณโต๊ดครับคุณดำดินยิงมันโอเค
กูเจอ
I am the สีฟ้า
แดกให้หมดครับ ไม่เป็นได้เอ้ยเอ้ยอย่าเข้ามาใกล้กู
นี่
เอาไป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 อ๋ออยู่ได้อยู่
กินแม่ง
กินไม่ได้ตัวเท่ากัน
พันป่าแล้วเว้ย
กูกินเองลงไป ไม่ได้
อย่าวิ่งอย่าวิ่ง
เจอแล้วเล่นมันไงที่น่ะสีแดงอ่ะเอ้ยสีส้มเนี่ยเฮ้ยกินไม่ได้เอ้ยอย่าตกหลุม
วิ่งแล้ว
กูเล่นละไอ้แค่เนี้ยไอ้สีเนี้ยสองสีเนี้ย อีกแล้วสินะ
เกือบเข้าใกล้ เดี๋ยวโดนกิน
รักตัวเขา ชอบตัวเขาเอาเปล่า
คุณป๊อปอย่า
วับวับแดกให้หมด
เป็นบ่
ไอ้ น้องสาวพี่ขอสักหนึ่งตัวได้ไหมจ๊ะ
ชี อะไรจ๊ะ
เอ้ยไม่ ได้หรอกจ้าพี่ห่วงจ้า คุณเล่นอะไรของกูเนี่ย
เป็นบ่จะแยกล่า
เล่นแรงเลยฮะนี่
จะได้ วิ่งเร็ว
กูเจอมึงละ
เดี๋ยวก่อนมา
เราจะออนอาจจะออนให้มันพวกมันนะฮะ
ดูเธอทำแซ่
โหตอนนี้ผมอารมณ์ดีนะฮะ
ดูเธอทำแซ่
อารมณ์ดีที่ผมโดนเกลียนฮะ
เดี๋ยวก็ไป
อ้าวเฮ้ย
ดูเธอทำแซ่ดูเธอทำ
เฮ้ยมึงดู map ดิเฮ้ย map bug ห้องกู bug ห้องกู bug นะ ไอ้ห้องกู bug เปล่าผมไอ้ของมึงจะ bug เปล่า
ฉันเดา คุณตอยครับ
ครับ
อย่าลืมใส่คำเตือนนะ เหี้ย
เราต้องใส่คำเตือนนะจะพูดว่าอะไรดีว่าคำเตือน เอา
ไม่ได้ stream เกมสดเลยเนาะ
ไม่เต็มเฮียเดี๋ยวมันทำให้เครื่องแรกไอ้เฮียเนี่ยแม่งก็แหลกจัง กูเจอมึงแล้วเอ้ยว่าไงโย
นะ โอ้ฮัลโหล
เฮ้ย
ฮัลโหล
เอาเปล่าเอาเปล่ากูให้เอาเปล่าน้องสาวเอาเปล่าน้อง
ฮัลโหล เด้อ
เอาตกลงอีกแล้ว เฮ้ยมึงต้องทำไหมกูต้องทำเฮ้ย
ฮะ
เปล่าเปล่า
พอ
เอาไปให้เต็มที่เลยนี
ไม่มีแยกล่าง
่ เล่นแม่ง แล้วปั๊บ คลิปนี้คงจะไม่สั้นมากก็คงไม่ยาวมากนะแต่ยาวประมาณ10 เมตรนะขวยผมไม่ใช่ พูดอะไรเนี่ย
10 เมตร เฮ้ย10 เมตรเป็นเชิญชั่วโมงนะเว้ย
มาพูดอะไรวะเนี่ย มาพูดอะไรลามกอะกับผู้ชม
ดูเธอทำเสื้อ ดูเธอทำเสื้อ
มันต้องห้ามกดลงนะ ถูกทำให้กูหลุดออกจากเซิร์ฟเลย
อ่ะ มีจะกินด้วย
มองท้องฟ้าชักว่าวเช่นเคย
ตอนนี้วิ่งไปแล้วครับวิ่ง
ป้านเกมหมาเกมหมา อ่ะเราย่องกัน
นั่นไงแมงมุม
กูเจอมึงแล้วอ่ะใช่ป่าวะน่าใช่อ่ะ แล้วมันตลกมา
นู่นอ่ะ พี่ตอสอยู่ตรงแถวแถวขอบใช่ไหม
สี่ยักษ์ จะเอ๋ กูอยู่หลังมึงอะ
งำ
เกือบ ชอบ โอ้ชอบเล่นแม่งให้หมดแล้ว เฮ้ย มันแรกๆว่ะแม่งชอบกระตุกไปหามึงจัง โอ้ย
สำหรับคุณโต๊ดต้องกดจุดชิปด้วย
แล้วมันเร็วเกินมันหลุดออกจากเซิร์ฟไงครับ เนี่ยพอมึงดูกดนี่ปล่อยมึงดูปล่อยนะ
ใหญ่
ดูนะเนี่ยโคตรเร็วอะ มึงดูชิปนะเฮียแม่งช้าๆหน่อย มันต้องเร็วมาก
ชิปมันเหมือนวิ่งธรรมดาเนาะ
เออไง ไอพวกตัวใหญ่มันก็วิ่งโคตรช้า
เดี๋ยวป.6 ผมจะซื้อทูมันนี่
ป.6 คงจะปอะไรมั้ง เดินเดินไปเพียงแค่เหมือนกันเหมือนที่ก้าวกับโบ และอ้อมชักว่าวกัน แบบ <coughs> เฮีย สำลักตัวเอง เอ้ยกูเจอมึงแล้วว่ะ
คุณต๊อด
ครับ
ตรงนี้ตัดออกนะ
เอ้ยมาเดี๋ยวกูให้มึง
ที่
ไหนวะ
<laughs>
ผู้ชมหอไม่รังเกียจกูอีกไม่รังเกียจหรอกคงจะรู้ที่ใส่กูอยู่แล้ว
ก็เดี๋ยวตรงนี้ตัดออก
ตัดเองก็ได้
เฮ้ย
เอ้ย
อย่า ข้างหลัง ข้างหลัง
โอ้ตัวแค่หีมดมาไหมอะเด็ก
<laughs>
มาเลยกูให้มึงเดี๋ยวนิ่งๆ
อะไร
จะเอาไหม
ไหน
มาดิ
อย่า
มาเอาดิ มาเอาดิมาเอาดิมาเอาดิ ตายยัง อ้าว ไอสัตว์ไอชิงม้าเกิด
โดนแดด
โทษทีเว้ยกูเจอแล้ว แล้วมันสงบแม่ ได้เดินเข้ามา
สีม่วง
ชอบตัวเขารักตัวเขา อยู่อย่างนี้เอาเว้ยกดรัวๆเลย แล้วมันตลกมา
โอ้โห
เดินเข้ามา
เยอะเยอะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเกือบ รักตัวเขาชอบตัวเขาอยู่นิ่งๆเอาเว้ย แต่กูใจตัวเล็กๆเลย
พอพอ
เอ้ย
พอ
ละมึงไม่ต้องบอกว่าพอนะกูจะไม่อ้าว
อ้าว
มึงเป็นอย่างนี้ไง เล่นอะไรมึงเนี้ย แล้วมันตลกมา
ตามหา
ไอ้เจ้าเขาว่า จะรักตัวเขาเอ้ากำลังไปหามึงเลยโดนแดกแก
โอ้ยพี่โต๊ด
อยู่ไหน
เห็นแล้ว
อยู่ไหนวะ
ตอนนี้พี่โต๊ดกำลังวิ่งไปกินสีขาวแล้วก็วิ่งไปกินสีขาวแล้วก็เจอสีเหลืองแล้วก็วิ่งแล้วก็แปลงแยกไปสองตัวแล้วก็ไล่สีม่วงใช่ไหม
โหมึงช้าว่ะมึงพูดช้ามากเลยตอนนี้กูไม่ได้สีเขียวแล้ว วับ เร็วดิรีบเล่น
เฮ้ยไปนึง ทับจอยก่อนจะได้อยู่ใกล้ๆกันมานี่อยู่ไหน มันจะได้เกิดตรงนั้น
ใช่เหรอ
อ่ะ น่าจะใช่ ลองทับจอยโดนอยู่นิ่งดิ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่นี่พี่โต๊ดจริงๆ อยู่ใกล้กัน
เฮ้ยไม่น่าเชื่อ ดูนิ่งๆกับเพื่อน
เอ้ยคนมาคนมา
ไม่ต้องไปแคร์มันนะจ๊ะ
โต๊ดคนมา
ไม่ต้องไปแคร์มันนะจ๊ะ อีกแล้วเหรอ
อะไรวะ
มึงเป็นอะไรของมึงนะเนี่ย
หาก่อน จะได้ไปเกิดใกล้ๆ
ไรก็มา
มัน teleport player ได้นะครับ
คลิปนี้คงจะไม่ยาวมากแล้วคงจะไม่สั้นมากนะฮะ จนฝ่าผมจะเลิกออกจากเกมนะฮะผมจะไม่เลิกเล่นเด็ดขาด มาเดี๋ยวกูเปิดโปรวิ่งไปแล้ว
เห็นละ
เอ้ามันมาช้าจังวะ กูเปิดโปรวิ่งแล้วเฟ้ย
เฮ้ยอยู่นิ่งอยู่นิ่ง เห็นละ
โอ้โห
ลอยละ นี่ไง
นี่มันตัวอะไรฟะ
แอบเกิดใกล้ๆกันบอกแล้ว
มันคือตัวอะไรแบบไง ชอบตัวเขารักตัว
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
กูบอกแล้วอย่ายุ่งกับ
<laughs>
มาเอาดิ มาเอามาเอามาเอาเอาบักติดอีกกู
ใครกินวะ
โป
ต้องหาตามหาพี่โต๊ดก่อนจะได้อยู่ใกล้ๆกัน
ตามหาเลย แล้วมันจะลงมา เฮ้ยมานี่ดิ เดี๋ยว เฮ้ยทำไมเป็นเราวะมันติดอะไร แล้วมันตลกมา ไม่ชอบตัวเขาตอนไม่ชอบเขา
เจอแล้วเจอแล้ว
รับบทเป็นผู้กระทำสลับกับบทโดนทำร้าย
ทำใจก่อน นี่ ที่ไหนวะนี่ไงเอ้า เฮ้ย มันกิน พี่แมนพี่รออยู่นี่เดี๋ยว พี่อ่ะทับจอย มาแล้ว ขยับไปเลย ละเจอละ
อยู่ไหนวะ
มันอยู่ใกล้มันอยู่ใกล้ๆกันจริงๆนะเนี่ย
ไหนแล้วว่ามึงนะ
ใช่ปะ
มึงอยู่ไหนแล้ววะ
นี่ เจอแล้วตัวใหญ่
รักตัวเขาเจอมึงแล้วหรือเปล่านะสองสาว
ตัว
รับบทเป็นผู้กระทำสลับกับบทโดนทำร้าย
นี่ไงเจอละเจอละ ตัวใหญ่นี่ไงพี่ผมอยู่ข้างหลัง
เดี๋ยวเราไม่ต้องบอกกันรู้แล้วท่านสาว
อย่า
มึงอยู่นิ่งๆนะ มึงจะเดินไปไหนนะ
อุ้ย
มึงได้ไหมนะ
จะกิน มันจะกินหนู
ทำไมเขากดคิวไม่ได้วะ
คิวเลย
อ๋อแล้วก็ไม่กดไม่ได้ กูไม่ถือเฮียบอกนี่ แล้วมันตลกมา
อ๋อ
อยู่นิ่งๆเอาเว้ย
อุ้ยอุ้ย
ไม่มีใครกินมึงง่ายหรอก
พอ
ไม่ต้องพอเอ้ยเอาอีก เอาไปเลยเริ่มที่ กูจนฟ้าให้มึงประมาณ 2-3 พัน 4-5 พัน ใครเข้ามาเฮ้ยระวังล้างเขานั่นนี่เนาะ เฮ้ยระวัง
โดน
เก็บมาเก็บตรงนี้มาเก็บตรงนี้เก็บตรงนี้เก็บดิ มาเก็บวะ
แบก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 
มันตลกมา
อ่ะเฮ้ย
ปุ๊ก
พี่
ฮะ
แดกหนู
เอาละ
เออ
อีกแล้วแล้วนี่ อีกแล้วเหรอวะ
เจอ เจอพี่เลย
แดกไอ้เฮียนี่แล้วนะ รักเธอเขาชอบเธอเขาจนเลยไปแก้ขยะ
มาละ อยู่หลัง
ว่าหลังแม่หลังแม่มึงไงวะ
นี่
เอาเถอะละ มึงมาเอาเลยนะ เฮ้ยไม่ใช่มึงอ้าว ไอ้สองเอ้ยเต้างามมาลามเซ็งเลง
เจอ เจอพี่แล้ว
เอาเหรออีกแล้วเหรอ
เออ
มึงมารอเอาอะไรใช่สัตว์นะ มึงมารอเอาอะไรอ้าวเชฟไปไม่ได้
นี่ไงเจอแล้วเจอแล้ว กินแม่
ล้างอ่ะมึงอยู่นิ่งนะ ห้ามไปไหนนะ เอออย่างนั้นแหละ มึงนิ่งๆดิ เอ้ยระวังคนเก่าเบอร์ มึงไม่เป็นไรมึงชนะมันอยู่แล้วแหละ ทักไว้มึงอีกอะ
อะไรกินมันก่อน
เฮ้ยมึงต้องไว้กินมัน
ไปถามทำไม
มึงอยู่นิ่งๆเลยนะห้ามไปไหน ไม่มีใครแดกมึงได้หรอกตอนเนี้ย แค่ขยะ
อืม
เอ้ยไม่เออย้ายไปเลย
อ่ะ
เออย้ายไปเลย มึงอย่ามาเอาดิเยอะมาเยอะมา เออ
พอ พอเดี๋ยวพี่หมด
ไม่ต้องเอาไปเรื่อยๆ
อ่ะ
เอาไปเรื่อยๆเลย
พี่ ผม5,000 หมดป่าแล้ว
เอาไปเรื่อยๆเลย เด็กกูเล่นไม่ได้
เอาไป ไม่เอา
มึงเอาไปเลยมึงเล่นไปเลย
เดี๋ยวกูช้า
เด็กกูเล่นไม่ก็ได้นี่ แป๊บเดียว1,000แล้วเนี่ย
เอา
แป๊บเดียว1,700แล้วเนี่ยไม่ต้องห่วงกูหรอก กูเอาตัวรอดได้
เดินโคตรช้าเลย
เดี๋ยวไปแดกอันดับดู แป๊บเดียว แป๊บเดียวครับแป๊บเดียว แป๊บเดียว3,000แล้วครับโถไปไงครับ
โหแยกละ
แป๊บเดียว3,000แล้วครับ
แยกละ
เร็วปะครับ
โอเคแยกละโอเค ยังพอหน่อยแยกละ
กูแดกแค่นี้แม่งอะ ปาบ มีแค่นี้แดกแล้ว
แยกละ
แดกให้หมดแดกให้หมด
มี
มึงดูครับแป๊บเดียวครับจะตามมึงทันแล้วครับ นี่แป๊บเดียวครับกูแซงมึงแล้วโถ ไม่ต้องหรอก เชื่อยัง
ก็ได้
เชื่อยัง
เปล่าแค่
ไอเดียวเชื่อ
แยกร่าง ก็เลยตัวเล็กกว่า
ดูเดี๋ยวดูมึงมีแค่5,000กูมีแค่6,000ไอ้สัส แล้วขอขอบคุณผู้ subscribe และผู้กดไลค์ผู้กดแชร์นะฮะวันนี้ก็ขอขอบคุณแขกรับเชิญก็คือคุณเดียนะฮะขอบคุณครับ แล้วขอขอบคุณ แล้วฝากกดไลค์กด subscribe นะครับพรุ่งนี้เจอกันใหม่ชาติหน้าไม่มีอะไรขอบคุณครับ
Banana.